ม่งก็ไม่หายสักทีไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรกูเป็นโควิดหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย ได้เงินมาก็เอาไปจ่ายค่าหมอหมด แต่พูดไปงั้นกูยังไม่ได้ไปหาหมอเลย ไม่งั้นกูไม่มานั่งบ่นอยู่อย่างนี้หรอก สวยครับ สวยครับ วายมาคิวโอ้โห ไปก็ปล่อยเบ็ดสิบไหลไปก่อนแล้วกันชิวๆไป <coughs> โอ้ย ปวดเนื้อปวดตัวตอนนี้ โอ้ยเอสวยจัด ปืนไหลโอเคได้อยู่ โอ้ยทำไมมันแตกมาแบบว่าเบาอย่างวะ หรือมันต้องเข้า free spin วะ ฮะหรือมันต้องเข้า free spin วะเฮ้ย เดี๋ยวลอง เพิ่ม bet ยี่สิบสามสิบไปเลย free spin มันอยู่ในอากาศ อยู่ที่คุณจะคว้ามันมาได้หรือเปล่า สี่ร้อย แม่งเพิ่ม bet ก็ไม่ได้ลด bet ก็ อืมไม่ดี ไม่อยากลด bet ไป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  โอเค โอเคสวยเลยดอกนี้สองร้อยมาไหลต่อโอ้หกสิบสี่ โอ้ได้อยู่ได้อยู่ แต่ก็ไม่หนักเท่าไหร่วะไอ้เหี้ยกูเบ็ดยี่เลยนะเว้ยแม่เย็ด เนี่ยเพิ่มเพิ่มลดลดอยู่นี่แหละกูแม่งไม่ไปไหนสักทีเข้า free spin ให้หน่อยดิ หรือแบบขอดอกแพงๆได้ไหม โอ้ยปืนอุ้ยได้จริงไอ้เหี้ยพันเก้าไอ้สัตว์มาดิ เอ้ยเอาเรื่องว่ะ เหี้ยปืนลงจริงว่ะสองพันเก้าเลยไม้นี้โคตรเอามันต้องอย่างนี้เหี้ยมาจ่ายอะไรแค่ร้อยเดียวสองร้อยเก้าสิบเจ็ดสิบอะไรโอ้เลอะเทอะมันต้องอย่างนี้แหละ นี่แหละคาวบอยที่เราคุ้นเคย อ้าวจะลงเลยปะล่ะเอ้ยแล้วลงจริงเฮีย มาดิ กูรอดูเลย จ่ายเท่าไหร่ bet แปดสิบ นานๆทีมีให้เห็น ส่วนมากไม่ใช่อะไรนะ กว่าจะมากดถึง bet แปดสิบจะเจ๊งก่อน <laughs> ไม่ก็เข้า free spin ช่วงแบบ bet สามสิบสี่สิบก่อน เพราะช่วง bet นั้นคนมันไม่ค่อยเล่นไง มันเลยเข้าฟรีง่าย เออแต่รอบเนี้ยมาเข้า bet แปดสิบว่ะ แต่ว่านิ่งว่ะ ไอ้เหี้ยเหลือสามไม้แล้ว อุ้ยสวยอยู่ เอเฮ้ยอยากได้เอเอไหมโอ้ยเชี่ย เอมึงไปไหน What the fuck ไม้สุดท้ายเนี่ย อุ้ยหมวกได้อยู่คูณไปครับอุ้ยหมื่นห้าโอเค คุยกันได้คุยกันได้ เฮ้ยคุยกันได้คุยกันได้ แบบนี้คุยกันได้ครับผมหมื่นเก้าไปดิ แบบนี้คุยกันได้ โอเคสองหมื่น สองหมื่นเอ็ด สองหมื่นเอ็ด